สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องนะครับ <coughs> วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปันเหมือนเดิมเช่นเคยนะ นี่ วันนี้อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อของป้อมพระเครื่องนะพี่นะ นี่ สามารถสแกน QR code ได้ตรงนี้นะครับ นี่ ส่วนช่องทาง ติดตามนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ สามารถ กดติดตามได้เลยนะครับ หรือ พี่ท่านใดอยากโทรสอบถามนะครับ เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับนี่ หรือจะเป็นเบอร์โทรที่สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก็เป็นเบอร์นี้นะ สามารถ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับ เผื่อพี่ท่านใดอยากชมรูปรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถ add เข้ามาได้นะ <coughs> วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปัน ในราคาเบาๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ <coughs> เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะพี่นะ แล้วแต่พี่ท่านใดสะดวกแบบไหนนะครับ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราก็มาชมรายการแรกนะ พี่ท่านใดเข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จปิลัน นะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะพี่นะ พระสมเด็จปิลันพิมพ์ปกโพนะครับนี่ เนื้อเก่าๆนะพี่นะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ นะครับ รายการที่1นะครับ รายการนี้700 บาทนะพี่นะ รายการนี้700 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่2นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะนี่ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ ด้านหลังมีรอยจานมือแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นรอยจานมือนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่2นะครับ รายการนี้700 บาทนะพี่นะ รายการนี้700 บาทนะครับ เก็บปลายทางเราก็ไม่บวกเพิ่มนะพี่นะ บริการเก็บเงินปลายทางเราไม่บวกเพิ่มนะครับ นี่ รายการที่3นะเป็นพระ สมเด็จบางขุนพรหมนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับ องค์นี้ นี่ดูนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ ราคาเบาๆนะครับ รายการนี้700 บาทพร้อมจัดส่งนะพี่นะ นี่รายการที่3นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะพิมพ์ฐานคู่นะครับ รายการนี้700 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่4นะครับ เหรียญหลวงปู่ดูนะครับ เหรียญหลวงปู่ดูนะ นี่ครับด้านหลังนะวัดสแกนะครับ นะครับนี่ ไฟมันจะสะท้อนหน่อยนะครับพี่ นี่ นี่นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่4นะครับรายการนี้700 บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่5นะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะ นี่เป็นพระเหรียญหลวงปู่แพ้วนะที่ระลึกนะพี่นะ มีต่อโค้ดนับ147นะครับ นี่ ด้านข้างตอกเป็นหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่ รุ่นพิเศษนะพี่นะ เหรียญปลอดภัยนะครับเป็นปลอดภัยนะ นี่ ตรงนี้ก็มีโค้ดนะครับนี่ รายการที่5นะครับรายการนี้700 บาทนะครับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับนี่ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่6นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขนะพี่นะ นี่เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้700 บาทนะครับรายการที่6นะครับ700 บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่7นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับหลวงปู่สุขเป็นเหรียญหล่อโบราณสี่เหลี่ยมหลวงปู่สุขนะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับรายการที่7นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะรายการนี้700 บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่8นะครับเป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ นี่เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงิน นะนี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่รายการนี้700 บาทนะครับรายการที่8นะครับ700 บาทนะ ต่อไปรายการที่9นะครับ นี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับปู่ดู วัดสแกสร้างนะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่ทวด นั่งแบบนี้นะครับนี่ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เป็นหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับปี2532นะ นี่ รายการนี้700 บาทนะครับรายการที่9นะ รายการที่9นะครับ ต่อไปรายการที่10นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ2460นะพี่นะ นี่นะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแล้วนะพี่นะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับ นี่รายการนี้700บาทนะครับรายการที่10นะพี่นะ ต่อไปรายการที่11นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ เนื้อนี่ดูเนื้อนะครับเนื้อเน่าๆมันๆแบบนี้นะพี่นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ เนื้อเน่าๆมันๆแบบนี้นะ รายการที่11นะครับรายการนี้700บาทนะพี่นะรายการนี้700บาทนะ ต่อไปรายการที่12นะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ นี่นะครับ <coughs> ด้านหลังนะพี่นะ นี่ เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้นะฟอร์มมันๆนะ นี่ รายการที่12นะครับรายการนี้700บาทนะพี่นะ รายการนี้700บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่13นะพี่นะ รายการที่13เป็นพระปิดตา หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะพี่นะ นี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะมีรอยจานมือนะครับ นี่มีรอยจานมือนะ นี่ นะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะนี่ รายการนี้รายการที่13นะครับรายการนี้700บาทนะครับ รายการนี้700บาทนะ <coughs> รายการที่14นะครับเป็น ครุฑนะครับนี่เป็น พญาครุฑนะครับหลวงพ่อเสงนะครับนี่ วัดบางนานะครับ ปี2522นะพี่นะ นี่พญาครุฑนะครับ หลวงพ่อเสงวัดบางนานะพี่นะ ปี2522นะครับรายการที่14นะพี่นะรายการนี้700บาทนะครับ รายการนี้700บาทนะสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะเป็นพระ เนื้อผงหลวงปู่เผือกนะครับเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่เผือก ขุดสะเล็กนะพี่นะ เป็นขุดสะเล็กนะครับนี่นะครับ นี่เนื้อมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ อันนี้รายการที่15นะครับรายการนี้700บาทนะพี่นะ รายการนี้700บาทนะครับ ต่อไปรายการที่16นะพี่นะ รายการที่16นะครับ นี่เป็นพระวัดพับนะพี่นะ นี่เป็นนั่งสมาธินะครับ วัดพับนะครับนี่ ดูเนื้อเก่าๆแห้งๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ รายการนี้700บาทนะพี่นะ รายการนี้700บาทนะครับรายการที่16นะครับรายการนี้ นี่สวยๆนะ <coughs> ต่อไปรายการที่17นะครับเหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่เหรียญหล่อโบราณคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่ เป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับนี่ นะครับ เป็นพิมพ์สองหน้าเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการที่17นะครับ รายการนี้700บาทนะพี่นะรายการนี้700บาทนะครับ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่18นะพี่นะ รายการที่18นะเป็นเหรียญกะไหล่ทองนะเป็นเหรียญสีทองแบบนี้นะครับ หลวงพ่อกันนะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ เหรียญนี้เป็นสีทองสวยๆเลยนะนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ2469นะ นี่เลี่ยมมาเลี่ยมกันน้ำใส่ อัดกรอบสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้รายการที่18นะครับ700บาทนะรายการนี้700บาทนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับองค์นี้ออกเป็น สีเงินเงินหน่อยนะ เหรียญนี้เป็นสีเงินหน่อยนะครับนี่นะครับ สวยๆนะ นี่ สวยทั้งคู่นะครับนี่รายละเอียดสวยคมชัดแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ อันนี้รายการที่19นะครับรายการที่19 700 บาทเหมือนกันนะรายการนี้ก็700 บาทนะครับ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่20นะครับ เหรียญหลวงพ่ออีนะครับนี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่นะนี่ เหรียญสวยๆแบบนี้นะพี่นะดูนะครับนี่ อุปชาอีนะพระอุปชาอีนะครับวัดสัตหีบนะพี่นะ นี่ นะครับด้านหลังนะพี่นะ ที่ระลึกในงานพระหล่อ ในงานหล่อพระนะครับพุทธรูปนะ2473นะครับ นี่ เหรียญสวยๆแบบนี้นะรายการที่20นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ รายการนี้700 บาทนะครับ นี่ รายการที่21ต่อไปรายการที่21นะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่นะ โอ้ยเป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อเก่าๆนะ หน้าตาสวยคมชัดนะครับนี่ ด้านหลัง นะครับนี่ เนื้อด้านหลังนะดู เนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่วัดบางคลานนะ จังหวัดพิจิตรนะครับรายการนี้700 บาทนะครับ รายการนี้700 บาทนะรายการที่21นะครับ รายการที่21นะ <coughs> รายการที่22นะครับนี่ รายการที่22นะครับเป็น พระเนื้อผงครับเสมาวันทาวัดพับนะครับ เสมาวันพาวันทราวัดพับนะนี่ เป็นของกุวัดพับนะครับดูเนื้อนะครับ นี่ เนื้อ เนื้อออกโซนเข้มเลยนะองค์นี้ พระน่าจะผ่านการใช้งานนะครับเนื้อออกเป็นโซนเข้มนะ นี่ ดูครับเนื้อเข้ม นะครับนี่ อันนี้รายการที่22นะครับรายการนี้700 บาทนะรายการนี้700 บาทนะครับ นี่ รายการที่23นะพี่นะ รายการ23นะครับนี่เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่พระสมเด็จเก่าๆนะครับ นี่นะครับ เนื้อหานะครับนี่ด้านหลังแบบนี้เลย เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้รายการที่23นะรายการนี้700บาทนะครับรายการนี้700บาทนะพี่นะ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่24นะครับ รายการที่24นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะสายใต้นะพี่นะ2480นะครับนี่ <coughs> นะครับนี่ดูสวยๆแบบนี้นะ นี่ นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อท่านสังนะครับเหรียญเป็นเหรียญสายใต้นะพี่นะรายการที่24นะครับรายการนี้700บาทเหมือนกันนะ รายการนี้700บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่25ครับ นี่รายการที่25ครับเป็นเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นยักษ์วัดละมุดนะพี่นะ เป็นยักษ์วัดละมุดนะครับนี่ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับมีรอยจานนะ มีรอยจานเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการที่25นะรายการนี้700บาทนะครับรายการนี้700บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่30นะครับ รายการที่26นะ รายการที่26นะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะ เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะครับเหรียญนี้สวยๆเลยนะ นี่เหรียญนี้สวยๆแบบนี้เลย2517นะพี่นะ นี่ ดูนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ ส้มๆเลยนะส้มๆแดงๆแบบนี้นะผิวนะพี่นะ นี่รายการนี้รายการที่26นะเปิดไว้ 1,500 บาทนะ รายการนี้ขอเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับเหรียญนี้สวยมากเลยนะ นี่ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่27นะ เป็นเหรียญ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ วัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะ นี่เหรียญนี้ผิวเดิมๆนะสวยมากสวยเทพเลย องค์นี้สวยแชมป์เลยนะพี่นะ นี่ ดูนะครับนี่องค์นี้สวยเดิมๆนะครับ ปี2517นะพี่นะปี2517นะครับ นี่ รายการนี้นะครับรายการที่27นะครับเปิดไว้ 1,500 บาทนะ เหรียญนี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ นี่ รายการที่28นะครับ รายการที่28นะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ องค์นี้ผ่านการใช้งานนะครับผ่านการใช้งานสึกเล็กน้อยนะครับองค์นี้สึกหน่อยนะ นี่พระสึกหน่อยเนื้อมันแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ รายการนี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะพี่นะ องค์นี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับเก่าๆแบบนี้เลย นะนี่นะครับ ต่อไปรายการที่29นะครับ รายการที่29นะนี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดละคังนะพี่นะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดละคัง เนื้อจัดจ้านนะเนื้อจัดจัดเลยนะพี่นะองค์นี้ นี่ดูนะครับเนื้อจัดจัดแบบนี้นะ นี่นะครับเลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เลี่ยมจับขอบเงินโบราณนะ นี่ องค์นี้ได้เลี่ยมจับขอบเงินโบราณเก่าๆนะ นี่ดูเม็ดมวลสารเม็ด นะครับนี่ดู เม็ดมวลสารเนื้อหานะครับองค์นี้สวยๆนะ นี่ องค์นี้เปิดไว้ 2,000 บาทนะครับองค์นี้เปิดไว้ 2,000 บาทนะพี่นะ นี่รายการที่29นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่30นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับองค์นี้ นี่เป็นพระสมเด็จวัดเกต7ชั้นนะพี่นะ องค์นี้เป็นวัดเกต7ชั้นนะครับ นี่ดูเนื้อนวลๆแบบนี้เลยนะ นี่ดูเนื้อนวลๆเลยนะครับ นี่นะครับนี่เนื้อด้านหลังนะพี่นะ นี่เนื้อด้านหลังนะ นี่ รายการนี้ครับเป็น <coughs> กรอบนี่เป็นเลี่ยมเงินนะครับชุบทองนะกรอบเป็นเลี่ยมเงินชุบทองนะพี่นะ นี่ <coughs> รายการนี้นะครับเปิดไว้ 2,500 บาทนะพี่นะ รายการนี้เปิดไว้ 2,500 บาทนะพี่นะ นี่นะครับ นี่ รายการที่ 30 นะครับ รายการนี้เปิดไว้ 2,500 บาทนะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับ นี่ วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปันทั้งหมด 30 รายการนะครับ ราคาตามที่ ผู้ที่บอกในคลิปเลยนะครับ ราคาตามในคลิปที่เราบอกกันนะ บริการเก็บเงินปลายทางเราก็ไม่บวกเพิ่มนะครับ นะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ นะ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นี้เลย สแกน QR Code นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทร 099-236-3998 นะครับ นะ นี่ นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ครับ วันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ